ท่องทะเลเที่ยวภูเขา ไปกับเรา Travel Thailand สวัสดีครับ พบกับ Travel Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมี 10 ที่พักลำพูน โรงแรมสวยสะอาดบรรยากาศน่าพัก สวัสดีครับ แน่นอนเลยครับว่าเราต้องมีคำทักทายแบบอะไรครับแบบเจ้าแบบทางเหนือนะครับ ก็คือสวัสดีเจ้า หากใครกำลังวางแผนจะไปเที่ยวเมืองเล็กๆนะครับ หรือจังหวัดเล็กๆที่แฝงด้วยเสน่ห์ที่มีความอัตลักษณ์สูงอย่างลำพูน แต่ยังไม่รู้ว่าจะพักที่ไหนวันนี้ผมจะลองพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับ10ที่พักนะครับ ในตัวของในจังหวัดลำพูนนะครับ จามาเดวี เป็นที่พักสไตล์ล้านนาตั้งอยู่บนถนนจามเดวีนะครับ ซอย 4 ตำบลในเมือง อำเภอลำพูน จังหวัดลำพูน การตกแต่งของโรงแรมนั้นใช้โทนสีขาวสลับกับสีไม้น้ำตาลเข้ม และเน้นการตกแต่งด้วยเป็นไม้เป็นหลัก จึงทำให้ดูมีเสน่ห์และมนต์ขลังเป็นอย่างมาก ได้กลิ่นอายของความเป็นเมืองเหนือไม่น้อยเลย นอกจากนี้ทางโรงแรมยังมีบริการต่างๆเอาไว้คอยอำนวยความสะดวกลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นบริการรับส่งสนามบิน ฟรี Wi-Fi มินิบาร์ ส่วนที่อยากนำเสนอสุดๆ แล้วก็อ่างแช่น้ำร้อนครับ หากมาหน้าหนาวรับรองเลยว่าไม่ต้องกลัวหนาวนะครับ แต่หากมาหน้าร้อนก็สามารถแช่น้ำร้อนเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้เช่นกัน ดอยอินทนนท์ริเวอร์ไซด์รีสอร์ท ตั้งอยู่ตำบลหนองล่องนะครับ อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน ถึงแม้ว่าชื่อจะดูคลับคล้ายคลับคลาว่าอยู่เชียงใหม่ แต่ไม่ใช่นะครับ เพราะโรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่ในลำพูน เป็นโรงแรมที่มีทำเลดีมากครับ เพราะตั้งอยู่ไม่ไกลจากอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่มากนัก และยังสามารถท่องเที่ยวในเมืองลำพูนได้อีกด้วย คุ้มไหมนะครับ พักที่เดียวแต่เที่ยวได้2จังหวัด อีกทั้งโรงแรมยังมีสระว่ายน้ำสำหรับผู้ใหญ่และเด็ก และมีสปาให้บริการอีกนะครับ แสนสุนทรี ตั้งอยู่ไม่ไกลจากพระธาตุหริภุญชัยมากนัก ห่างเพียง 6.5 กิโลเมตร และยังตั้งอยู่ใกล้วัดพระยืนประมาณ 5 กิโล ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 24 กิโล ซึ่งถือว่าสะดวกต่อการเดินทางเป็นอย่างมากครับ ทางแสนสุนทรีบริการจักรยานฟรี มีห้องอาหาร สระว่ายน้ำ มีฟิตเนส ห้องอบซาวน่า เรียกได้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยก็ว่าได้ แถมยังบริการนำเที่ยวอีกด้วยนะครับ ส่วนบรรยากาศดีมาก ให้ความเป็นส่วนตัวเหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างมาก อัลไพน์กอล์ฟรีสอร์ทเชียงใหม่ เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่บนถนนสันกำแพง บ้านธิ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน อยู่ไม่ห่างจากเชียงใหม่มากนะครับ บรรยากาศของโรงแรมดีมาก เพราะตัวโรงแรมตั้งอยู่ในสนามกอล์ฟ จึงทำให้เห็นวิวทั้งหมดเป็นวิวธรรมชาติที่เขียวขจี มองไปทางไหนก็สบายตากว้างขวางเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนแบบดื่มด่ำกับธรรมชาติ และผู้ที่ต้องการมาพักผ่อนและเล่นกีฬากอล์ฟอย่างหนึ่งที่ต้องชมโรงแรมจริงๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องระบบรักษาความปลอดภัย เพราะมีการจัดเปลี่ยนหมุนเวียนพนักงานรักษาความปลอดภัยในแต่ละจุดแบบถี่ถ้วน ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าการมาพักที่นี่นอกจากจะ ทำให้ท่านสบายใจแล้วยังทำให้ท่านอุ่นใจอีกด้วย บ้านไพลินรีสอร์ทลำพูน ตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน อำเภอลี้ หากใครที่มีวันหยุดและต้องการพักผ่อนแบบจัดเต็ม ขอบอกเลยว่าที่นี่สามารถตอบโจทย์ได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะบรรยากาศของที่นี่นั้นรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทุ่งหญ้ากว้าง หรือแม้แต่ว่าจะอยู่ติดเขา แต่ที่พักก็ติดถนนใหญ่เช่นเดียวกัน ทำให้สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย ที่สำคัญอาหารของที่นี่อร่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรืออาหารเช้าจึงทำให้ท่านทั้งหลายสามารถจิบกาแฟเบาๆชมวิวภูเขาในเวลาเดียวกันเลย คำโฮมลำพูน ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองลำพูน ห่างจากเชียงใหม่เพียง 30 กิโลเมตร ห่างจากสนามบินนานาชาติเชียงใหม่เพียง 28 กิโล บรรยากาศของที่พักที่นี่ให้ความอบอุ่นเสมือนบ้านครับ อีกทั้งยังมีความร่มรื่น มีพืชผักสวนไร่นา บรรยากาศโดยรอบนะครับ เป็นสวนผสมคล้ายแบบ หลักเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งเจ้าของที่พักยังให้การต้อนรับ อย่างเป็นกันเองนะครับ ถือเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวเลือกหนึ่งในการหลีกหนีความวุ่นวายแบบเมืองนะครับ เพราะมาพักผ่อนหย่อนใจ นอนชิลๆกินบรรยากาศของที่พักนะครับ บ้านยอง ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านธิ อยู่ไม่ไกลจากวัดพระยืน และพระธาตุหริภุญชัยมากนัก บริเวณโรงแรมมีการใช้ชีวิตแบบชาวบ้านสไตล์ลำพูน มักจะเห็นการสัญจรด้วยจักรยานของชาวบ้านละแวกนั้น ทำให้ผู้เข้าพักสามารถสัมผัสกับวิถีชาวบ้านของชาวลำพูนได้เป็นอย่างดี ด้วยทำเลที่ตั้งของที่พักไม่ห่างจากเชียงใหม่มากนัก ห่างเพียงประมาณ 30 กิโลเมตร ทำให้ผู้พักสามารถเช่ารถยนต์จากที่พักเพื่อขับไปเที่ยวเชียงใหม่ได้ โดยใช้เวลาเพียง 40-45 นาทีนะครับ หรือแม้จะขับเข้าตัวเมืองลำพูนก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้ต้องบอกเลยว่าการบริการของที่พักเป็นมิตรมากครับ ขาดเหลืออะไรก็สามารถบอกกล่าวกับที่ทางที่พักได้เสมอ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ การไปเที่ยวลำพูนและที่พักที่นี่จะทำให้ไม่ผิดหวัง คุ้มนครวิลล่า ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองลำพูน ห่างจากตัวเมืองเพียง 15 กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าสะดวกมากครับ เพราะไม่นอกเมืองจนเกินไป และไม่อยู่ในเมืองมากเกินไป ความครบครันของวิลล่าแห่งนี้เรียกได้ว่าสุดยอดมากเลยครับ เอาไป100 เต็ม 100นะครับ เพราะมีบริการสำหรับผู้เข้าพักแบบหลากหลายด้าน เช่น บ่อตกปลา สนามเด็กเล่น กิจกรรมทางน้ำแบบไม่ใช่เครื่องยนต์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ ห้องสมุด เพราะที่นี่ยังมีบริการทำบาร์บีคิวด้วยนะครับ เรียกว่า ครบทุกสายเลย ไม่ว่าจะเป็นสายปิ้งย่าง สาย healthy หรือสายนักอ่านก็ตาม บริการที่ยกตัวอย่างมาเป็นเพียงน้ำจิ้มนะครับ หากท่านผู้ชมอยากรู้ว่าวิลล่ามีอะไรอีกก็ลองไปพักด้วยตัวเองนะครับ ของแบบนี้ไม่ลองก็ไม่รู้ บ้านไก่ม่วน เป็นที่พักที่ทำเลดีมากครับ ตั้งอยู่ใกล้กับจุดเช็คอินของลำพูนอย่างวัดจามเทวีเพียง 1.3 กิโลเมตร และห่างจากวัดพระธาตุหริภุญชัยเพียง 3.1 กิโลเมตร ทางโรงแรมมีบริการให้เช่าจักรยาน นั่นหมายความว่าถือเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านจะได้ปั่นจักรยานชมวิถีชีวิตของชาวลำพูน และยังสามารถปั่นจักรยานไปขอพรที่วัดได้อีกด้วย โดยส่วนมากเขาจะขอพรเรื่องความรักกับนางจามเทวี แต่หากท่านไม่ประสงค์จะขอพรในเรื่องความรักก็สามารถขอพรอย่างอื่นได้ อย่างน้อยก็นับว่าเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง กัสซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทตั้งอยู่ในตำบลท่าประดุก อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ถือว่าอยู่ในทำเลที่สวยงามครับ เพราะว่าท่านสามารถเดินทางไปยังสถานที่นิยมในลำพูนได้อย่างสะดวกสบาย และอีกหนึ่งความเจ๋งของที่พักที่นี่คือการบริการมีตั้งแต่สระว่ายน้ำกลางแจ้ง บริการนำเที่ยว บริการรถเช่า บริการนวด มีอ่างแช่น้ำร้อน มีสนามกอล์ฟตั้งขนาดใหญ่ และสนามมินิกอล์ฟ ยังไม่หมดนะครับ ยังความเจ๋งที่พักคือมีห้องเกมให้บริการลูกค้าอีกด้วย ความบริการครบครันขนาดนี้ ถ้าจะไม่เก็บไว้เป็นตัวเลือกก็คงเสียดายนะครับ ดังนั้น ที่พักเจ๋งๆในลำพูนมีแห่งนี้ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจก็ไม่เลวนะครับ อย่างไรมีข้อติชมข้อคอมเมนต์พิมพ์เข้ามาได้เลยครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่